สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ การทำหน้าล็อกอินด้วย PHP นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มด้วย flowchart กันก่อนเลยก็คือ ขั้นแรกเราจะเริ่มด้วยเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็คือรับข้อมูลของอีเมล แล้วก็ password แล้วก็คือหรือก็คือการกรอก username แล้วก็ password นั่นเองนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้มัน อีเมลและ password เนี่ยครับมันจะต้องจำเป็นต้องมีอยู่ในฐานข้อมูลเราก่อนถึง เราจะสามารถทำหน้าล็อกอินนี้ได้นะครับ ไปตัดกันต่อ ก็คือเราจะใช้การเช็คเงื่อนไขว่า ถ้าอีเมลเนี่ยมีอยู่ใน มีอีเมลเนี่ยอยู่จริงในฐานข้อมูลนะครับ ก็จะไป ทำต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจะให้กรอกใหม่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้ามีจริงก็ไปเช็คขั้นต่อไปก็คือไปเช็คว่า password เนี่ยตรงกับอีเมลนี้ไหม อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่ก็ให้กรอกใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นการเข้าสู่หน้าระบบนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเหมือน เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ครับ ครับก็คือ เป็นเหมือนแถวในฐานข้อมูลนะครับ เหมือนสมมติเรามีไอสมมติว่าตรงนี้นะครับเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น password นะครับ ถ้ามันเหมือน มันไม่ได้เป็นอยู่ในแถวเดียวกันนะครับมันคือ ถ้าอีเมลเนี้ยไม่ได้เชื่อมกับ password นี้อยู่ก็ มันก็จะให้ไปทำใหม่นะครับ ประมาณนี้ ครับ วันนี้ก็มาดูในส่วนของโค้ดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์มการกรอกข้อมูลนะครับของ login นะครับ ก็คือเป็นการตกแต่ง นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ มีการ นี่ครับ จะใช้ตัว นี้นะครับไอ้พวกนี้จะเป็นBootstrap นะครับ ที่เป็น ตัวแปลกๆเนี่ยมันการตกแต่ง Bootstrap นะครับ ใช้เป็นเหมือนว่าเป็น CSS Bootstrap เป็นง่ายกว่าต้องเขียนเองนะครับ เป็นสำเร็จรูปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของ เนื้อหาที่เราจะกรอกกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราจะกรอกนี่ ประมาณนี้ นี่ฟอร์มเรา ส่วนตรงนี้ก็คือมันจะบอกว่าให้ action login ไปที่ เอ้ย ให้ไปที่ process login ก็คือให้ไปที่อันต่อไปนะครับ ไฟล์ต่อไปที่เราจะกำลังจะไปดูกัน นี่นะครับ ก็จะเป็น อันนี้เขียน login แล้วก็ เขียนว่า ถ้า นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็คือจะมีแค่2อันก็คือให้กรอกที่อยู่ของให้กรอกที่อยู่อีเมลนะครับ ก็คือนี่ช่องนี้เป็น input กรอกที่อยู่อีเมลนะครับ แล้วก็นี่บอกเฉยๆว่าเป็นที่อยู่อีเมลนี่ แล้วก็มี placeholder บอกอีกทีด้วย ครับ แล้วก็ นี่พวกนี้ตัว name พวกนี้ก็จะเป็นการใช้ในการส่งไปส่งข้อมูลไปยังหน้าต่อไปผ่าน method post ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะ มาดูเราจะมาดูหน้าอันนี้กันเลยครับ อันนี้นะครับก็คือจะเป็นหน้าตาของเว็บนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นช่อง input ที่เราเพิ่งดูกันเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือช่อง input email แล้วก็ช่อง input password นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโค้ดหน้าต่อไปกันก่อนนะครับ โค้ดหน้าต่อไปก็คือเป็น process login นะครับ ซึ่งเราส่งข้อมูลพวกนี้ไปแล้วเนี่ย นี่มาหน้า process login ก็คือเราจะนี่เชื่อมฐานข้อมูลก่อนนะครับ ตัวนี้เชื่อมฐานข้อมูลก่อน ก็คือมันจะเป็นเชื่อมฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ นี่ผมจะเอามาสรุปเป็นไฟล์ไว้นะครับ นี่เป็นเชื่อมฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็นี่เราจะบอกว่าถ้าเราได้ u email จากโพสต์มา u email คืออะไร นี่ คือตัวนี้นะครับ นี่ชื่อตัวนี้ เนี่ยถ้าเราได้ u email จากโพสต์มาและ and เนี่ย และนะครับ และได้ u password จากโพสต์มาเหมือนกันเนี่ย ให้เราเก็บค่าไว้ในตัว u email แล้วก็ u post เพื่อให้มันสั้นลงนะครับ ในการเขียน ไอ้ u email แล้วก็ u password นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเราจะมาเช็คว่า ข้อมูลของอีเมลที่เราใส่เข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ในฐานข้อมูลไหมนะครับ ก็คือเราจะไปที่ฐานข้อมูลกันนะครับ นี่นะฐานข้อมูลตัวนี้ user นะครับ เนี่ยข้อมูลที่เรากรอกเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ในฐานข้อมูลไหมนะครับ ถ้ามีเนี่ยบรรทัดนี้นะครับ ถ้ามีก็จะ เนี่ยถ้ามี1แถว ถ้ากับ1แถว ปุ๊บ ก็จะทำการ เรียกดูข้อมูลนะครับ เรียกดูข้อมูลของ ทั้งหมดของไอ้พวกนี้ นะครับ แล้วก็เราจะไอ้ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็ส่งข้อมูลไปใน session ของผมนะครับ แบบว่าเอาไว้ใช้กับหน้าอื่นนะครับ นี่แล้วส่วนตรงนี้ถ้า ข้อมูลของ ถ้าเขา นะครับ ส่วนตรงนี้ ถ้าข้อมูลของuser เนี่ย ถูกหมดแล้วนะครับ ก็จะมาทำขั้นนี้ต่อ ก็คือถ้าอีเมลและ password เนี่ยถูกหมดแล้วนะครับ ก็จะมาทำขั้นนี้ต่อก็คือ มันจะ เช็คว่า user เนี่ยมีสถานะเป็นmember นะครับ ผมก็ใช้แทนว่าตัว M นะครับ ในฐานข้อมูลนะครับ เนี่ย ผมจะใช้แทนว่าตัว M นะครับ นี่ เป็น member นะครับ แต่ว่าถ้า อย่างอื่นก็จะเป็น A หรือว่าเป็น admin นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีสถานะอะไรเลยก็จะกลับไปหน้าล็อกอินใหม่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันนะครับ นี่ครับมาลองใช้งานกัน อันนี้เราก็จะกรอก อีเมล ไปนะครับ แล้วก็ กรอกรหัสผ่าน นี่นะครับ เข้าได้แล้ว อันนี้เราก็จะไป นี่นะครับ อันนี้ก็คือ หน้าที่ผมทำไว้ที่เป็นหน้าอื่นๆนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ก็เลย แต่ว่าที่เราจะคุยกันคือหน้าล็อกอินนะครับ นี่ไอ้หน้าล็อกเอาท์นะครับ ส่วนโค้ดของหน้าล็อกเอาท์ก็คือจะมาดูกันตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ ลบข้อมูลทั้งหมดใน session ทิ้งนะครับ แล้วก็จะให้ล็อกอินใหม่ นี่นะครับ นี่ข้อมูลทั้งหมดใน session นะครับ นี่ตรงนี้เราจะเป็นข้อมูลทั้งหมดใน session ทิ้งนะครับ นี่แล้วก็ทำลาย session ทิ้งนะครับ แล้วก็จะไปหน้าล็อกอินใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดของผมอะเวลาแต่ละหน้านะครับ ถ้าเราไม่ล็อกอินเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ถ้า เหมือนใน session เนี่ย ถ้าเรายังไม่ล็อกอินทีอะข้อมูลจะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็คือ ข้อมูลจะไม่มีแล้วผมก็จะเทียบว่าถ้า session ของ UID เนี่ยไม่มีเลย มันจะ ให้ไป ตั้งให้ไปล็อกอินใหม่นะครับ ก็คือเหมือน อันนี้ผมจะทดลองให้ดู เหมือนเมื่อกี้เรากดล็อกเอาท์ไปแล้วปุ๊บ ข้อมูลหายไปแล้ว เรากลับไปหน้า นี่กลับไปหน้านี้ แล้วเราพยายามจะเข้าไปหน้าโปรไฟล์นะครับ นี่นะมันก็จะให้มาล็อกอินก่อนนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับหน้าล็อกอินแล้วก็หน้าล็อกเอาท์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ